สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม 2 มิติ ด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาทำการเขียนนะครับสคริปต์ในไฟล์ที่ชื่อว่า Input Controller นะครับเพื่อที่ทำการ ควบคุมนะครับในการคลิกเมาส์และสั่งให้ตัวละครของเรานั้นทำการกระโดดนะครับ ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์ Input Controller นะครับ ก็จะปรากฏนะครับในส่วนของ หน้าต่างของ Mono Developer นะครับสำหรับการใช้ในการเขียน source code นะครับ ซึ่ง ก็จะมีการสร้างนะครับในส่วนของ class ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ตามชื่อของไฟล์นั่นเองนะครับ ก็คือ input controller เราทำการเขียน source code นะครับ เพื่อที่ศึกษาการคลิกเมาส์และสั่งให้ ตัวละครของเรานั้นนะครับ มีการกระโดดนะครับ โดยเราจะทำงานควบคู่กับ player handler นะครับ ที่เราได้มีการเขียนสคริปต์ไว้ใน ขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ ครับโครงสร้างของไฟล์ input controller ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เราจะ ทำการควบคุมนะครับ การคลิกเมาส์นั่นเองนะครับ ภายในบรรทัดที่ 6 ครับ เราก็จะใช้นะครับวิธีการ สร้างตัวแปรนะครับ ที่เป็น public class นะครับจาก player handler นะครับ โดยตั้งชื่อนะครับว่าตัวแปร underscore player นั่นเองนะครับ จากนั้นครับภายใน method ของการ start นะครับของไฟล์ input controller เราก็จะทำการเข้าไปค้นหานะครับตัวละคร player ของเรานะครับ ก็คือ game object นะครับ dot find player นะครับ แล้วก็ทำการ get component นะครับ จากในส่วนของ player handler นั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน ตัวแปรที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ก็คือ player จากนั้นครับภายใน method ของการอัปเดตนะครับ ก็จะมี 2 เงื่อนไขที่ใช้สำหรับการตรวจสอบนะครับ การรอคลิกเมาส์นะครับ โดยที่เงื่อนไขแรกครับก็คือถ้านะครับ input dot get mouse button down นะครับ เกิดการคลิกเมาส์เกิดขึ้นนะครับ เรามีการสร้าง method ไว้รองรับนะครับ method ชื่อว่า handler interaction นะครับ handler interaction เป็น true นะครับ ก็คือส่ง true เข้าไปใน method ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่ 24 ถึง 30 ก็คือ method handler interaction นะครับ มีการรับค่าเข้ามาภายในตัว method นะครับ ที่เป็น แบบ boolean นะครับ ก็คือเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ส่งค่าที่เป็น true เข้ามานะครับ เราสร้างเงื่อนไขไว้ตรวจสอบนะครับ กรณีที่นะครับ ตัวแปรที่ใช้ในการรับค่าก็คือ starting ตัวนี้นะครับเป็น true นะครับ ได้จากการกดเมาส์นะครับเป็นจริงเข้ามาภายใน method นะครับ เราก็จะสั่งให้ ตัวละคร player ของเรานะครับ ที่ได้จากการค้นหามานะครับทำการ เรียกใช้งานของการกระโดดนั่นเองนะครับ ก็จะเข้าไปเรียกใช้งาน ในส่วนของการจัมหรือว่าการกระโดดนะครับที่อยู่ในไฟล์ player handler นะครับ ตัวละครก็จะทำการ แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งครับ กรณีที่ เราคลิกเมาส์เสร็จแล้วเราปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็น false ทันทีนะครับ handler interaction ก็จะรับค่า false เข้ามานะครับ ผ่านทางตัวแปร starting ตัวนี้นะครับ พอมาเข้าสู่ในเงื่อนไขของการตรวจสอบนะครับ เป็นเท็จนะครับ ก็จะสั่งให้นะครับ jump press มีค่าเท่ากับ false นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะยกเลิกการกระโดดนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบของการที่จะ เขียนสคริปต์นะครับ เพื่อที่ใช้ในการควบคุมการสั่งให้ตัวละครกระโดดนะครับตอนนั้นครับทำการ save source file นะครับ และผมจะลากในส่วนของไฟล์ input controller ครับ ไปไว้ในส่วนของกล้องนะครับ ก็คือ main camera นะครับ ตอนนี้นะครับ main camera ของเราครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของ input controller script ตัวนี้เข้ามาควบคุมนะครับ main camera ของเรา เมื่อเราทำการทดลองคลิก play นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวละครของเรานั้นมีการกระโดดนะครับ เมื่อเราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งตัวละครของเราก็จะมีการกระโดดแล้วก็ถูกในส่วนของ rigid body นะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบฟิสิกส์ของเราดึงกลับลงมาสู่ที่พื้นนะครับ คลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการกระโดดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับของการเขียนสคริปต์นะครับ เพื่อที่จะควบคุมการกระโดดนะครับ โดยที่เราจะมีองค์ประกอบอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือ input controller นะครับ และไฟล์ player handler นะครับ ที่เราได้มีการสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการพื้นฐานนะครับในการที่จะควบคุมให้ตัวละคร ผู้เล่นของเราก็คือมาริโอทำการกระโดดครับ ขอบคุณครับ